you know you know you look like 60 60 years not 70 you so young modern you're thank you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  ย่ามองกระบอกเพื่อนว่าเราเจอเราเจอเจ้านี่คือคนอายุหกสิบปบคือคนอายุเจ็ดสิบมีย่างคิดมีย่างเพื่อนว่าอย่ามั่งเฮ็ดเนี่ยเพื่อนอ่าอ่าแบบ เห็นให้เพื่อนอ่าคือคนอายุหน่อยกว่าอายุเจ้าของสินะยูคคลิปมีย่างเพื่อนวะ keep driving keep driving <laughs> after we finish from our exercise we are going no home right a lot of car and truck be careful ย่ามองกระบ,บอกเป็นว่าระวังระวังรถดหลายเนี่ยพี่น้องเอากระสามาใสอันนี้อันวงกลมย่อมองบนหูาาาาวภาษาอังกฤษเขาบอกไดเนาะย่ามองกระสิบ,บอกว่าไซ l เถินอาราวไซ e เึินเข้ากำลังสิขาวบานเถินเล็บลีซอยเอาเอาเอาอย่อมองกระบ,บอกว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเอบีซี่บีซี่ <c oughs> แทราฟฟิกแจมอันนี้คือเวลาแปดโมงกลัวๆพี่น้องการจะลาจอนกับซิติดขาดเดียมมองกับซิว่าแทรบฟิกแจมแทราฟฟิกแจมนี่สร้อยเขาบานนี่มองเด้อค่ะซอยเขาบานนี่มองอย่างพี่น้อ,องซอยเขาบานนี่มองกับซิขับรถรถไลยพี่น้องอันล็อตสอง รถอมอตอร์ไซค์ันอ่ะลอดในตอนเาข้ามทางเทิร์นไหลเทิร์น r i g h เทิร์น right มองก็บอกว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเนี่ย Keep driving ถึงบ้านมองพี่น้องเทิร์นไหลเทิรน right เทิร r i g h a l r i g h t ride home a l r i g h t home oh <can> be careful มุกม o k be careful oh my god shoe c h o e my shoe my shoe thank you so much oh thank you so much yeah เป็นวารองเท้าคู่นี้ห้าวสืออยู่อยู่ในเมืองศรีสะเกต these shoes you bought at the <v> mall right yeah no s i s a k e too t s i s a k e too t Oh. yeah ชูชู Sh take, take, take off your shoe Take Take off your shoe ราวะถอดรองเท้าถอดรองเท้าราวะง่ายๆบพีนองภาษาอังกฤษง่ายแต่งกิ๊วโซมมาโรเจอร์ Yes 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 เคยเคย